สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เพ็ญกับญาติธรรมได้สะสมเสบียงบุญหลายที่เลยค่ะ ที่ไหนไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาวัดอีกค่ะ มาวัดกับเพื่อนๆ หอบข้าวของพลุงพลังมาวัดหลวงปู่ อยู่ที่ทางใต้นะคะ ก็ไม่ทราบว่าวัดอะไร เดี๋ยวจะถ่ายสถานการณ์รอบวัดให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะ นี่ก็เป็นรอบวัดค่ะ จะมีกุฏิเล็กกุฏิน้อย เป็นกุฏิของพระแล้วก็กำลังสร้างอยู่ก็มี นี่ค่ะ มีคนกำลังบูรณะอยู่ สถานที่กว้างมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นกุฏิอย่างนี้ค่ะ แล้วที่นี่คิดว่าคงจะเป็นศาลาที่กำลังสร้างนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก ยังไงก็ต้องเป็นศาลา เพิ่งจะมาครั้งแรกค่ะเพื่อนๆ สงสัยหลวงปู่ไม่อยู่เพื่อนหอบข้าวหอบของลงมาค่ะ วันนี้ไม่เจอ ตามหลวงปู่
เราพุ่งตรงขึ้นไปข้างบนแล้ว
โอ้ย
ขึ้นไหม
โอ้ ตามหาหลวงปู่ค่ะ หลวงปู่กำลังจะขึ้นไปพักผ่อนเพราะว่าเรามาสาย <laughs> เจอหลวงปู่อยู่ที่กุฏินี้ค่ะ คนรอบข้างท่านเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าคนจะมาเยอะ เพราะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ <laughs> คนชอบศักดิ์สิทธิ์ค่ะ จะไปกราบพระธาตุค่ะเพื่อนๆ ไปกราบพระธาตุค่ะ ไปกราบหลวงปู่มาแล้ว ทีนี้ก็จะไปกราบพระธาตุ แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายนะเพื่อนๆ ถ่ายได้เป็นบางจุด แล้วก็ไม่ได้ถ่ายเป็นบางจุด อุ้ยสวยมาก ตอนนี้ก็ขึ้นมาสูงสุดเลยค่ะเพื่อนๆ ที่เห็นนั้นด้านหน้านั้นก็คือพระธาตุค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบใกล้ๆด้วยกันเลยค่ะ โอ้ย อันนี้ถ่ายจากไกลนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ นี่ก็หน้าวัดเราจะเข้าไปกราบพระธาตุค่ะเพื่อนๆ พระธาตุอยู่ด้านใน อยู่ด้านหน้าของเราเลยค่ะ เห็นไหมคะไฟกระพริบ นั่นก็คือพระธาตุค่ะ เป็นไฟกระพริบค่ะเพื่อนๆ ไฟอยู่ที่พระธาตุ ไปด้วยกันเลยค่ะ จะเห็นว่าเป็นไฟกระพริบนะที่พระธาตุนะ เพราะว่าท่านเปิดไฟไว้ สวยนะ
อือหือสวยมาก
สวยมาก
ซูมซูมออก แล้วก็ไปเรื่อยๆพี่พี่พิม
จ้ะ
ถ่ายถ่ายขึ้นไปข้างบน
ยาวไป อืม
อ่ะหนูถ่ายให้
ถ่ายก็ตัดตัดมั่งแล้วก็ตัดใหม่ที่ต่อ เพราะว่าส่งให้ต่อ ส่งต่อไม่ได้มันยาวถ่ายบรรยากาศด้านนอก ก่อนที่เราจะเข้าไปกราบพระธาตุค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ ข้างในเงียบสงบค่ะเพื่อนๆ เงียบมาก มีคนไม่มีคนก็เงียบค่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่เราจะต้องเงียบ พอเราไปถึงเราก็ไปได้กราบพระแล้วก็ถวายคำบูชา และได้สวดมนต์นิดหน่อย เป็นการนมัสการพระพุทธเจ้า เสร็จแล้วแม่เพ็ญก็เดินรอบค่ะ เดินรอบพระพุทธเจ้าหรือพระพระบรมราสารีริกธาตุนะคะ สามรอบ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไปวัดทีไรตื่นเต้นทุกทีเลยค่ะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญก็ถ่ายรอบพระบรมสารีริกธาตุให้ชม แล้วก็ได้สวดมนต์ไปด้วยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินช้าๆค่ะ แล้วก็ถ่ายไปด้วยค่ะ รอบด้านเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวชมรอบด้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย ตอนนี้ก็เดินรอบพระพุทธเจ้าของเราสามรอบแล้วค่ะ แล้วก็กำลังออกมาข้างนอกเพื่อที่จะถ่ายภาพข้างนอกต่อ นี่ก็ทิวทัศน์จากศาลาวัดค่ะเพื่อนๆ ไปกราบพระแล้วก็ถ่ายทิวทัศน์มาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ วิวสวยงามมากค่ะ เป็นท้องทะเล โห สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ท้องทะเลรอบวัดเลยค่ะเพื่อนๆ กระบี่ <laughs> โห สวยมา สวยงามมาก โอ้ วิวสวยมากค่ะ เออ แล้วเออเดี๋ยว โอ้ สวยสวย นี่ก็อีกมุมหนึ่งของวัดค่ะเพื่อนๆ เป็นมุมเดียวกันแต่ว่าไม่เป็นขึ้นมาสูงๆค่ะ เพื่อที่จะได้ภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆ ก็คนเยอะอยู่ค่ะ เราได้ถ่ายทิวทัศน์ด้านบนดาดฟ้า เราได้ลงมาแล้วค่ะ แล้วก็เตลิดลงไปข้างล่างอีกชั้นหนึ่งค่ะ เป็นห้องโถง ก็คือชั้นนี้ค่ะ พระพุทธเจ้าของเราก็อยู่ที่นี่ และถ่ายฝาผนัง สวยที่ทำด้วยฝีมือสุดยอดเลยค่ะ ฝีมือดีมาก งานละเอียด ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นพญานาคค่ะ แม่เพ็ญก็ได้ไปบูชาแล้วก็สวดมนต์ยกบุญให้พญานาค ท่านจะได้เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ เพราะท่านก็อยากจะไปต่อค่ะ สวยงามมากค่ะ ลงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะกลับค่ะ เราจะไปอีกที่หนึ่งค่ะเพื่อนๆที่ไหนนั้น เดี๋ยวเอ่อน้องเขาจะขับรถค่ะ แล้วค่อยจะพาไป เดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะว่าที่ไหน เพราะว่าแม่เพ็ญก็ยังไม่รู้ค่ะ โหฝนตกหนักค่ะเพื่อนๆ เส้นทางที่เราจะไปต่อนั้น ที่ไหนเอ่ย ตามมาชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ ฝนตกหนักมาก และเราได้จอดพักดื่มกาแฟพักหนึ่งค่ะ ติดฝนค่ะ นี่ค่ะ ฝนตกหนักเลยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวัดถ้ำผาขาวค่ะ เราได้มาที่นี่มากราบหลวงพ่อ วัดจะอยู่ในป่าค่ะ แล้วเราก็เดินทางต่อค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้จอดดื่มกาแฟแข่งฝนมารถ แล้วเราก็ไปต่อค่ะ
คนเยอะ เขามาไหว้พระธาตุกันเนาะ
เดินทางไกลเลยค่ะทีนี้
อ๋อ
เห็นหรือยังคะถึงแล้วค่ะ
โอ้ยเห็นแล้วพระธาตุมีบุญนะเนี่ย
จำได้ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าที่ไหนเอ่ย นั่นก็คือ
โหเนี่ยฝนตกเพิ่งจะหยุด
พระธาตุเจดีย์ค่ะ
ฮะฝนตกตลอดทางไงใช่ฝนตกฟ้าร้องทรายยังเปียกหนักอยู่เลย เนี่ย เทวดาเป็นใจด้วยเนี่ย
มาถึงพระธาตุปิดค่ะเพื่อนๆ ต้องไปขออนุญาตเจ้าอาวาสและเจ้าอาวาสเขียนเป็นจดหมายเล็กๆ เพื่อที่จะเอาไปส่งที่หน้าประตู เพื่อเอ่อคนที่ดูแลประตูน่ะ จะได้เปิดให้เราค่ะเพื่อนๆสองต่อสามต่อค่ะ ก็นับว่าบุญถึง เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามาช่วงเขาปิดพอดีเลยค่ะ พลังบุญแท้ๆ